สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยน้องฟิวไม่ได้มาสุ่มหรือว่ามาทำอะไรนะคะวันนี้เนี่ยน้องฟิวจะมาแต่งตัวตามนักแข่งจากประเทศไทยนะคะที่ไปแข่งระดับโลกแล้วได้แชมป์ด้วยนะคะก็คือพี่ๆนะคะก็อยู่ใน clan โพนิกฟอร์สซึ่งตอนนั้นเนี่ยน้องฟิวก็ดูตอนพี่เขาแข่งคือแบบเฮ้ยพี่เขาเล่นเก่งมากแล้วก็ได้ระดับโลกเลยนะคะคือเก่งมากๆก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในวันนี้เนี่ยน้องฟิวจะแต่งตัวเหมือนใครกันบ้างก็มีทั้งหมด4คนด้วยกันนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามีใครบ้างคนแรกนะคะคือพี่แลมโบ้ซึ่งพี่เขาแต่งตัวแบบเหมือนเจ้าชายประมาณนี้นะเดี๋ยวน้องฟิวขอหาตัวละครผู้ชายก่อนส่วนใหญ่พี่ๆเขาจะเล่นตัวผู้ชายนะมาเดี๋ยวน้องฟิวเอาตัวนี้ละกันมาค่ะก็พี่เขาเนี่ยจะแต่งแบบเป็นทรงผมที่มีหูฟังคาดอ่ะซึ่งน้องฟิวก็มีเดี๋ยวน้องฟิวจะแต่งตัวให้มันเหมือนที่สุดละกันต่อมาพี่เขาจะใส่เป็นหน้ากากดำค่ะทุกคน ซึ่งทุกคนรู้ไหมน้องฟิวมีเป็นหน้ากากอะไร นี่เป็นหน้ากากสีขาวค่ะทุกคน เดี๋ยวน้องฟิวต้องเลื่อนดูดีๆก่อนเผื่อจะมีหน้ากากสีดำ สรุปไม่มีนะคะทุกคนโอเคงั้นไม่เป็นไรใส่หน้ากากสีขาวนั่นแหละเท่เหมือนกัน มาต่อมาเป็นเหมือนเสื้อแต่งงานนะคะทุกคนซึ่งอันเนี้ยน้องฟิวก็มีเพราะว่าน้องฟิวไปสุ่มมา เริ่มเหมือนต่อมาเป็นกางเกงยากุซ่า กางเกงนี้ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ นี่เป็นกางเกงยากุซ่านะคะต่อไปเป็นรองเท้าแตะสีออกฟ้าฟ้าน้องฟิวมีไหมอ่ะมีทุกสีเลยรองเท้าแตะนี่ เนี่ยน้องฟิวแต่งตัวเหมือนพี่ลัมโบ้มากเลยอะดู แตกต่างแค่ตรงหน้ากากนะคะทุกคนลองเทียบดู เหมือนเดะอย่างกาแฟแต่ว่าแตกต่างกันตรงที่หน้ากากนะคะทุกคนโอเคไม่เป็นไรก็อย่างน้องฟิวแต่งเสร็จเดี๋ยวน้องฟิวจะเอาลงไปเล่นนะคะทุกคนอ่ะต่อมาเป็นพี่ดีหลง มาอย่ามาดูกันว่าจะเหมือนขนาดไหนนะคะทุกคนอย่างแรกเป็นหมวกขาวหัวขาวสิหัวขาว ซึ่งน้องฟิวไม่มีหัวขาวเลยมีแต่หัวพวกนินจาหัวฟ้า เดี๋ยวหาแบบที่มันคล้ายคืออ่ะหัวขาว ขาวไหมขาวแต่คนละทรง อันนี้เขาแสกกลางของน้องฟิวปัดเป๋ ต่อมาเป็นหน้ากากอันนี้หน้ากากตู้อีโวสีฟ้าอ่ะมีนะคะต่อมาเป็น ก้ามทองใช่ไหมไม่ใช่ก้ามไหมน้องฟิวขอดูก่อน น่าจะใช่ซึ่งกิจกรรมนี้น้องฟิวไม่ทันค่ะทุกคนมีแต่ก้ามอันเนี้ย ก้ามเปล่าๆไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น โอเคถือว่าได้นะคะทุกคนต่อมากางเกงยากุซ่า ส่วนใหญ่เขาใช้แต่กางเกงยากุซ่านะคะโอเคเรียบร้อยรองเท้าก็รองเท้าเดิมนะคะเหมือนไหมเทียบจากรูป น้องฟิวว่าถ้ากล้ามมันมีไฟนะมันก็คล้ายๆแหละทุกคนเดี๋ยวน้องฟิวขอลองเปลี่ยนทรงผมกันทรงผมนี้มันปิดหน้าอ่ะอันนี้ก็เถิกเลย ทรงผมนี้ไหมทุกคน โอเคนะคะก็สำหรับพี่ดีหลงน้องฟิวก็ยังไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ก็เหมือนประมาณ 40% 50% นะคะอีก 50% มันดูขาดขาดหายหายยังไงก็ไม่รู้ ต่อมานะคะเป็น The Cruise นั่นเองมาค่ะเดี๋ยวน้องฟิวขอหาก่อน หัวนี้น้องฟิวไม่มีอะเหมือนมันเพิ่งกลับมาในตู้อีโวแต่น้องฟิวไม่ได้สุ่มนะคะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องฟิวขอหาทรงผม อ่ะทรงผมนี้ก็ได้แหละแต่แค่มันไม่มีแบบจะงอยจะงอยขึ้นไปเฉยๆต่อมาเป็นตัวลูกตาลูกตานี่น้องฟิวไม่มีอ่ะ ไหนเหมือนไหมเดี๋ยวน้องฟิวขอเอาปะหน้ากากอ่ะหน้ากากเป็นหน้ากากอันนี้ทุกคนเทียบดู ตาของน้องฟิวกับตาของพี่เขา มันดูไม่เหมือนเนาะน้องฟิวขอหาตาที่มันใกล้เคียงที่สุดแป๊บหนึ่งอ่ะมีหนวดไม่ใช่ละ เหมือนสุดน่าจะเป็นอันนี้นะคะเหมือนไหม เหมือนก็ได้นะคะอ่ะต่อมาเป็นเสื้อแต่งงานอีกแล้วเหมือนพี่ลัมโบ้เลยต่อมาเป็นกางเกงลายปีกอันนี้น้องฟิวก็มีหาก็กางเกงลายปีกใช่ไหม กางเกงลายปีกอยู่นี่กางเกงลายปีกต่อมาเป็นรองเท้าสีขาวอ่ะอันนี้น้องฟิวก็มีเรียบร้อยเหมือนไหม น้องฟิวว่าท่อนล่างเหมือนหมดเลยตรงพอขึ้นแบบขึ้นไปจมูกเท่านั้นแหละไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ถ้าทุกคนแบบไม่มองท่อนบนแล้วมองท่อนล่างนี่คือใช่เลยนะเหมือนเดะนี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยท่านผู้ชม อ่ะต่อมาเป็นพี่คนสุดท้ายแล้วแต่ว่าพี่คนนี้เป็นพี่ที่แบบเสื้อผ้าอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะทุกคนนั่นก็คือพี่โจนานะคะมา อย่าน้องฟิวต้องดูยังไงให้มันแต่งเหมือนเพราะน้องฟิวไม่เห็นเสื้อพี่เขาสักเท่าไหร่ก็ กางเกงเนี่ยยากุซ่าแน่นอน เห็นทรงแล้วมันจะมีแถบๆเหมือนกันอ่ะกางเกงยากุซ่า นี่มันจะมีแถบตรงนี้อ่ะเห็นรองเท้าเนี่ยมันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่น้องฟิวแอบเห็นมันแบบเหลื่อมฟ้าๆก็อาจจะเป็นได้อ่ะเหลื่อมฟ้าท่อนบนเนี่ย น้องฟิวว่าท่อนบนน่ะน้องฟิวไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ เห็นมันเป็นเสื้อดำๆใช่ไหมทุกคนเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบเนี้ยแต่เป็นสีดำ แล้วก็เป็นทรงผมจะงอยนะ แต่น้องฟิวขอหากันเสื้อเนี่ยเสื้อเหมือนน้องฟิวจะไม่มีแล้วน้องฟิวก็ไม่เคยเห็นด้วย มันมาจากไหนเนาะ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเสื้อสเวตเตอร์สีดำ นึกก่อนสเวตเตอร์สีดำเดี๋ยวน้องฟิวต้องหาก่อนของพี่เจ้านะ หาสักครู่ เสื้อดำๆอ่ะคอเต่าไม่ใช่คอเต่าไม่ใช่ น้องฟิวว่าน้องฟิวน่าจะไม่มีแต่เดี๋ยวน้องฟิวขอหาแบบที่มันดำๆแล้วกันดำๆเหมือนกัน คล้ายๆ ดำๆอ่ะอันนี้มันมีเหลื่อมทองนิดนึง ถ้าเอาแบบคล้ายคลึงที่สุดของน้องฟิวก็น่าจะเป็น เสื้อปีกนกละกันอ่ะ หาก่อนเอาเสื้อปีกนกหายอยู่ไหนจ๊ะ ปีกนกหายอ๋ออยู่ข้างบนโอเคหากันเสือปีกนกอ่ะก็จะประมาณนี้นะถ้าทุกคนมองข้างหลังน้องฟิวดีๆมันก็จะเหมือนแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้เป็นสีดำอ่ะใช่เลยแต่ข้างหน้าน้องฟิวไม่เห็นเหมือนกันว่าพี่เขาแต่งหน้าเป็นอะไรนะคะเพราะน้องฟิวเห็นแต่ข้างหลังไม่เห็นข้างหน้านะคะทุกคนโอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับของพี่เจ้านานะโอเคงั้นเดี๋ยวน้องฟิวขอใส่เป็นตัวของพี่แรมโบ้ละกันเพราะว่าน้องฟิวน่าจะแต่งเหมือนสุดแล้ว ขาดแค่หน้ากากอะทุกคนคือใช่เลยนะโอเคงั้นเดี๋ยวน้องฟิวจะใส่ชุดนี้ไปเล่นนะคะในโหมด 4v4 ค่ะทุกคนโชว์ไปหนึ่งที let's go มาดูกันนะคะเผื่อแบบเราใส่ชุดนักแข่งไงเราอาจจะตึงขึ้นแบบ10เท่าประมาณนี้ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้แต่งตัวดูตึงไอ้บางคนเขาแบบเขาไม่ได้อ่านชื่อน้องฟิวไงเฮ้ยพี่แลมโบ้ทีมโพนิกฟอสหรือเปล่าแต่งตัวเหมือนเนี่ยใช่เลยใช่เลยโอ้น้องฟิวไม่ค่อยเล่นตัวผู้ชายด้วยไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่แต่พี่เขาเก่งมากเลยนะคะทุกคนตอนนั้นน้องฟิวเห็นใช้ M79 ปัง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 แตก M79 นี่คือถ้าน้องฟิวเล่นเนี่ยเจอท้ายเกมใช่ไหมโอ้โหกระสุนมันน้อยไม่กล้าเล่นก็แตกก่อนมาดูกันว่าจะชนะไหมเราจะตึงขึ้นฟิวเชื่ออย่างนั้นเอ้ยนั่นไงแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเห็นอะไรไหมจ๊ะปังอ่ะหัวเดี๋ยวโดนหัวอ่ะอ้าวทุกคนเล็งหัวไป110ไม่ตายเดี๋ยวทำไมอ่ะทำไมไม่แตกอ่ะไม่เข้าใจตั้ง110เลยนะทุกคนแบบเล็งโป๊ะๆอยู่ใกล้ๆไม่แตกน้องฟิวงงเลยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็โดนหัวอ้าวแม่สาวแตกแล้วเหรอจ๊ะล้มล้มล้มอีกตัวนึงอยู่ไหนเราไปช่วยอย่าเราไปช่วยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนน้องฟิวเห็นมันอยู่ตรงกลางเย้อัดตัวแตกอัดตัวแตกย่อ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 ไม่ได้ MVP อะทุกคนไม่อย่าลองฟิวจะซื้อซองควงขาด100โอเคไม่เป็นไรค่ะทุกคนเล่น AK ก็ได้อะ AK เวล 7ฟิลมาแล้วจ้าไม่ใช่สิละคือพี่เขาชื่อแลมโบ้ใช่ไหมเดี๋ยวน้องฟิลชื่อแลมฟิลแล้วกันแลมฟิลมาแล้วจ้าแลมฟิลแลมฟิลได้ไหมไม่ได้น้องฟิลดูจากการเล่นแล้วเขาน่าจะอยู่บนบ้านอ่ะใช่หัวแตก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 ให้เล็งแบบ easy มากเลยนะแค่เล็งอ้าวแค่เล็งนะแค่เล็งเพื่อนลงมาชุบเราหน่อยสิเพื่อนเพื่อนลงเรียบร้อยเนี่ยเปลี่ยนชื่อจากแลมโบ้เป็นแลมฟิลไม่โหดแล้วทุกคน <laughs> แน่มันสาวน้อยโอเคเดี๋ยวแลมโบ้คนนี้จะไปต่อไม่รอแล้วนะซื้อซองควงไม่ได้ทุกคน มา Desert ละกัน Desert Desert ด้วยไม่กล้าเล่นเลยมือสั่นไปหมด Desert ไปดูกันนะคะว่าเราจะรอดหรือไม่รอด หัวเต็มไปดีอ้าวอย่าบอกนะน้องฟิวไม่ได้นะนะ <laughs> นั่นไงนั่นไงโดนลาดหัวเต็มเต็มโดนละ ท่านผู้ชม เบอร์2ละแก <laughs> โอ้โดนรังแกฟิวโดนรังแกค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเพื่อนกำลังอ้อมหลังแล้วก็ล้มไป1คนนะตอนนี้เหลือใหม่ๆก็ได้ ใหม่ๆใหม่ๆรีบๆใหม่ๆไอ้ นั่นแหละเราจะได้เก็บ Desert ไว้ใช้ เยี่ยมมาก โอ้โหย ซองควงนะโอเคมาละ400ซื้อไอวอลดีกว่า เราคงไม่แตกง่ายๆหรือเปล่าหรือเปล่า น้องฟิวจะแบบเอ้ยซ้อมมีกับเพื่อนปั๊ม นี่น้องฟิวจะลองซองควงใหม่ด้วยนะนี่เป็นซองควงอันนี้เป็น Hand of Hope ดีมาก ดีแบบดีดี มารอบนี้เราจะแบบอยู่ในช่วงแบบตึงเปียะตึงเปียะไม่มีใครสังขารเราลง <laughs> โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนตั้งไอวอลด้วย เอ้าตั้งไอวอลทำไมล่ะเพื่อน เอ้า โอ้จะเล็งหัวโถเพื่อน เพื่อนทำไมนายทำแบบเนี้ย เราอุตส่าห์จะเล็งหัว เฮ้ย ล้มไปสิ อัดตัวระยะไกล มาอย่าน้องฟิวไปสู้เอง น้องฟิวหวังว่าน้องฟิวจะสู้ได้นะมา นายอยู่ชั้นไหนช่วยหน่อยเรากำลังไปช่วยแล้ว อย่าบอกนะอยู่ข้างบนนะอย่าบอกนะ ใช่ดูทรงแล้วอยู่ข้างบน อ้าวหาย ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงไหนอะ อ้าว ทำไมน้องฟิวไม่เห็นจะบอกนะอยู่ข้างล่าง อ๋ออยู่ข้างบนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โหว่าอยู่หายไปไหนอ๋ออยู่นี่อ่ะ ไอ้เก็บสองไอ้ยาไอ้ยอยอยอปนของนิดนึงปนของ ดับดับ เอ้ยถ้ายิงหัวจะเท่กว่านี้นะเนี่ย มาอย่าเราจะมาแก้ตัว มาอย่าเราจะใช้พวก AW ซึ่งแพงมาก AW เนี่ยแพงแพง ป้ามแตกมาสิหัวแตกเลยนะ แต่เพื่อนซ้ำเพื่อนซ้ำ เดี๋ยว ซ้ำแล้วไม่แตก เราจะไป เอาเพื่อนล้มเอา ล้มล้มเอาเหลือคนเดียวใช่ไหม เย้ 4-1อุ้ยใส่ชุดพี่เขาแล้วรู้สึกแบบเก่งรู้สึก เก่งรู้สึกตึง อุ้ย ใคร MVP เอ้ย MVP ตบมือค่ะทุกคนตบมือตบมือตบมือ เย่เย่เย่ สังหาร8ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย โอ้โห damage เยอะด้วย สุดยอดสุดยอดก็สำหรับวันนี้นะคะน้องฟิวเนี่ยก็ได้มาเล่นในโหมด 4v4 เกาะสวรรค์นะคะแล้วก็ได้แต่งตัวตามพี่ๆนะคะที่ได้แชมป์โลกแล้วก็พี่เขานะคะอยู่ใน clan โพนิกฟอสด้วยนะคะตรงนี้เลยพี่เขาก็ได้เป็นแชมป์โลกด้วยนะคะก็ยินดีกับพี่เขามากๆนะคะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยน้องฟิวจะทำคลิปสุ่มหรือว่าคลิปเล่นอะไรนะคะก็รอดูกันด้วยนะคะแล้วถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย